คุณอาจจะคิดว่าหนังเรื่องนี้ มันต้องเกี่ยวกับเด็กเรียนที่มันทำความดีโชว์ให้พวกเราดูใช่ไหมครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่องของเด็กคนนี้ เดาแล้วกันครับว่าที่เขากำลังชะเง้อหน้ามองเพื่อนๆซ้ายขวาอยู่เนี่ย เกรดของเขาอยู่ในระดับใด แน่นอนครับ ทิดเคน เด็กเกรดดี แล้ววันนี้ มันก็ดันมาเจอกระเป๋าเงินของใครไม่รู้ตกอยู่ เอาไงต่อล่ะทีเนี้ย
หวานเจี๊ยบ จะเอายังไงดีวะ
เจ้าเก็บไปเป็นของเจ้าโลด
เสียงไผวะ
มันบ่แม่นของเจ้า เอาไปคืนเขาซะ
เฮ้ย
เจ้าเก็บไปเป็นของเจ้าโลด มันบ่แม่นของเจ้า เอาไปคืนเขาซะ เจ้าเก็บไปเป็นของเจ้าโลด เจ้าบ่ต้องย้านบาปดอก
เฮ้ยจะแม่นผู้ใด
มันบ่แม่นของเจ้า
เฮ้ยเจ้าสองคนเป็นผู้ใด
เจ้าเชื่อข่อย มันบ่แม่นของเจ้า บ่เจ้าต้องเชื่อข่อย บ่ของเจ้าก็ตามเก็บไปโลดสิเป็นอีหยัง
อย่าเก็บ
มันสิบาป
เก็บไปโลด
บ่ต้องเก็บ
บอกให้เก็บบอกเก็บ
เฮ้ยบ่
มันต้องใส่แผนข่อย ข่อยมีแล้ว
มาพอดีเลยเคนมาหาครูดิ มีอะไรจะบอกครูหรือเปล่า ฮะวันนี้นี่
เออคือผม
ขออนุญาตครับคุณครูก๊อฟครับคุณครูปานฝากน้ำที่คุณครูก๊อฟสั่งมาให้ครับ
นะครับผมทั้งหมดกี่บาทลูก
35 บาทครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวครูจะเอาเงินไปให้คุณครูปานขอบใจมากลูกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปนึงนะ ไปไหน ฮะ เธอมาจากไหน
ผมเห็นมันตกอยู่แถวทางเดินห้องน้ำครูครับ
ขอบใจมากนะลูก ขอให้เรารักษาความดีแบบนี้ตลอดไปนะ
ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเคน อ่ะ กูมีปากกาให้เธอ7ด้าม ในฐานะที่เธอทำความดีครั้งนี้ เอาไปใช้ซะ
ก็อย่างที่คนเรารู้กันนะครับว่า คนเรา จะวัดคุณค่ากันที่ความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียว มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเด็กบางคนในสายตาครู อาจจะมองว่าเป็นเด็กดื้อไม่ตั้งใจเรียน แต่ถ้าเรามองในอีกมุมนึงที่เราไม่รู้ไม่เห็น เราก็อาจจะรู้ว่า เขาอาจจะมีความดี ที่อยู่ในตัวเขาอยู่ ขอบใจมากนะลูก เคน
เคนมึงเป็นหยังยังมายิ้มเปื่อย
คุณครูบังหันปากกาขึ้นมาเจ็ดดับ
ใส่มาเบิ่งมึงอยากใส่พอดี ห้าหัวจักดำนะ
เจ็ดดำ
เคนหก มึงเบิ่งเบิ่ง
1 2 3 4 5 6คนบอกให้หามาเจ็ดดับ โอ้อีหลีวะ กูครับ
อีหยังของมันวะ เห็นบ่ความดีมันเห็นได้ตลอดบ่ต้องถ่ายใครเห็น บ่ต้องบอกข่อยก็เห็นตัว
เอาไมค์ไอ้สิงห์ไม่เข้าเอาไมค์1 2 3ไอ้พวกนี้อยู่ใกล้ๆพวกนี้ เอาอีกรอบนึง
ผม
อีกรอบนึง